สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับ Felicity Love Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับ topic น่ารักน่ารักของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เฟย์ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเฟย์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ หวังว่าจะดูกันไปเรื่อยๆ เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ topic ของเราในวันนี้ค่ะ ก็คือข่าวลือที่แสนโด่งดังของคุณในช่วงนี้คืออะไรนะคะ ข่าวลือที่แสนโด่งดังของคุณในช่วงนี้คืออะไร เดี๋ยวเราให้ไพ่บอกกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เฟยมีการให้เลือก 3 ใบนะคะ อันนี้การ์ดใบที่ 1 ค่ะ การ์ดใบที่ 2 ค่ะ แล้วก็การ์ดใบที่ 3 ค่ะ เลือกการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วค่ะ เฟยทำ time stamp ไว้ให้นะคะในช่อง description box แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เลือกเวลาของการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข่าวลือนะคะที่แสนจะโด่งดังเกี่ยวกับตัวคุณในช่วงนี้คืออะไรนะ พลังงานของคุณนะคะ คือเป็นพลังงานของคนที่ มีความสุขกับตัวเองมากๆนะคะ รู้คุณค่าของตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ คุณรู้ว่าคุณค่าของคุณนะคะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ว่าใครจะพูดหรือยกย่องคุณว่ายังไง แต่คุณรู้ว่าคุณค่าของคุณนะคะ มันอยู่ที่คุณทำตัวยังไง วางตัวยังไง แล้วก็ให้คุณค่าของตัวเองว่ายังไงนะคะ ดังนั้นแล้วพลังงานของคุณตอนนี้นะ เป็นพลังงานของคนที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะรักตัวเอง เคารพตัวเอง รู้จักตัวเองนะคะ แล้วก็วางตัวได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณจะไม่ทำอะไรก็ตามค่ะ ที่มันเป็นการลดค่าของตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าคุณนะคะ ตอนนี้อารมณ์เหมือนแบบว่าสวมมงให้ตัวเองแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นอารมณ์หลงตัวเองนะคะ แต่ว่ารู้ว่าตัวเองควรที่จะทำยังไงนะคะ ถึงจะกลายเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ ทั้งในสายตาของตัวเอง แล้วก็สายตาของคนรอบข้าง คุณจะไม่ทำอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นการลดคุณค่าของตัวเองเป็นอันขาดนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่นะคะ จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะ เกี่ยวกับ ข่าวลืออันแสนโด่งดังของคุณในช่วงนี้นะคะ มีความมั่นใจขั้นสุดนะ แล้วเขาลืออะไรกัน ช่วงนี้คุณดูมีความสุข ดูรักตัวเองนะคะ แล้วคนเขาแบบ เอาคุณไป ลือกันว่ายังไง ข่าวลืออันแสนโด่งดังของคุณในช่วงนี้ โอ้โฮ ข่าวลือของคุณอันนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่า ขอเล่าเป็นสถานการณ์ แต่เฟย์จะ ไม่เล่าในเชิงของลักษณะ ที่มันเป็นทัศนคตินะคะ หรือว่า opinion เนาะ เดี๋ยวเฟย์ขอเล่าเป็นสถานการณ์ละกัน คือข่าวลือของคุณในช่วงนี้ค่ะ ข่าวลือของเขาจะเป็นไปในลักษณะที่ว่าตัวคุณเองอะค่ะ เพิ่งจะประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าทำอะไรสำเร็จไปบางอย่างนะคะ คุณอาจจะเพิ่งปิดโปรเจกต์ที่แสนยาวนานมาได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเพิ่งเรียนจบก็ได้ แล้วก็การเรียนจบของคุณน่าจะไม่ใช่ปริญญาตรีแน่ๆนะคะ Hierophant ขึ้น น่าจะเป็นแบบปริญญาโทปริญญาเอกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของคนที่มีความรู้สูงมากๆนะ มีประสบการณ์แล้วก็ เป็นพลังงานของคนที่มีวุฒิภาวะ สูงมากๆ เป็นที่ปรึกษานะคะ ระดับที่ปรึกษาแล้วเนี่ยก็คงจะไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ตัวคุณเองอะค่ะ เขาลือว่าพอคุณเพิ่งทำสิ่งนี้สำเร็จจากความพยายามของคุณอันแสนยาวนานนะคะ เหนื่อยยากมาก็เยอะนะคะ แล้วก็มันมีช่วงที่แบบเหมือนคุณอาจจะหายไปจากวงโคจรวงสังคมอะค่ะ อาจจะลาไปศึกษาต่อหรือเปล่า หรือว่า เป็นช่วงที่คุณแก้ปัญหาชีวิตนะคะ ในเนื้องานก็อาจเป็นได้นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีพลังงานของคนที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกขนาดนั้นนะคะ เหมือนคุณอาจจะปลีกตัวนะคะ ไปศึกษา ธรรมะ ไปศึกษา ธรรมชาติ ทำความเข้าใจ หรือว่าไปค้นหา นะคะ แนวทางในเชิงจิตวิญญาณอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็ ทำสำเร็จนะคะ เขาลือกันว่าคุณทำสำเร็จแล้ว คุณเก่งมากๆเลยนะคะ คุณ คุณดีจังนะคะ คุณดีจัง พอคุณกลับมาคราวนี้คุณเปลี่ยนไปนะคะ เขามองว่าตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ทรงคุณมากเลยนะ คือสถานการณ์เนี่ยเขาจะลือกันตลอดนะ ว่าจะเห็นคุณนะคะ เป็นเขาเรียกว่าช่วยนะคะ ช่วยคนนั้นคนนี้เสมอค่ะ คุณจะถ้าเกิดมีงานบุญงานช่วยที่ไหนเนี่ย คุณก็ไปนะคะ มีบริจาคอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไป แล้วก็ ตัวคุณเองเนี่ย บุคลิกเปลี่ยน บุคลิกเปลี่ยนนะคะ คุณมีความนุ่มนวลนะคะ คุณมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนกับ สถานการณ์ที่เขาลือกันก็คือว่า คุณยิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้น คุณเปลี่ยนไปนะคะ คุณมีคนห้อมล้อม มีคนรักมากมายนะคะ คุณอยู่ในจุดที่ ไม่เหมือนเดิมโดยสิ้นเชิงนะคะ แต่ถึงคุณนะคะจะมีคนห้อมล้อมนะคะ มีคนชื่นชมยังไงก็ตามอ่ะ คุณก็ไม่ได้ที่จะปล่อยให้ใครเข้าไปในชีวิตง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครที่เดือดร้อนเนี่ย คุณพร้อมช่วยนะคะ เท่าที่คุณช่วยได้ คุณมีพลังงานที่ดีมากๆนะคะ เขามองเหมือนคุณ สำเร็จในการทำอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็กลับมา ถ้าเกิดว่าเป็นสังคมในที่ทำงานนะคะ ถ้าเป็นสังคมในที่ทำงาน เขาก็จะมองว่าคุณกองที่หนึ่งเนี่ย ดีจังนะคะ เป็นที่ชื่นชม เป็นที่ยกย่องอ่ะ ถ้าจะพูดหรือถ้าจะคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะเนี่ย พูดเรื่องนี้ออกมาเนี่ย ต้องคิดถึงท่านที่เลือกการไปที่หนึ่งเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพูดถึงว่าแบบ เป็นคนที่คำนวณนะคะ คิดเลขได้เร็ว หรือว่าเป็นคนที่แบบ สามารถที่จะจัดทำข้อมูล Data ที่มันเป็นชุดข้อมูลเยอะๆ อย่างเงี้ย ต้องไปคุยกับกองที่หนึ่งเลย เพราะว่าเขาจะทำได้ละเอียดมาก แล้วก็ทำได้รวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง specific เป็นความเฉพาะนะคะ ความถนัดความลึกในบางอย่างเนี่ย มาคุยกับกองหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเนี่ยเชี่ยวชาญสุดแล้วนะคะ ศึกษามานานแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เก่ง ถือว่าเป็น number one เลยนะ ในเรื่องของเรื่องนี้เรื่องเฉพาะเจาะจงอะค่ะ แล้วเนี่ยค่ะ คือข่าวลือเกี่ยวกับคุณนะคะ ข่าวลือที่แสนจะโด่งดังเกี่ยวกับคุณก็คือคุณเป็น number one แล้วก็เป็นคนที่ใจดีนะคะ พึ่งพาได้ในเรื่องที่คุณถนัด ในเรื่องที่คุณฝ่าฟัน ในเรื่องที่คุณพยายาม แล้วคุณได้มันมา แล้วมันสำเร็จ แล้วคุณก็อยู่ในจุดที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นที่ยอมรับมากๆนะคะ ในเรื่องนั้นๆ อันนี้ก็สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่1นะคะ ต่อกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่2นะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณรู้ตัวเองนะคะในตอนนี้ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะดูแลคนอื่น แล้วก็คุณจะต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะ มันเป็นพลังงานของ ตัวคุณที่อาจจะเคยทำอะไรเพื่อคนอื่นมากๆอะค่ะ แล้วสุดท้ายอะคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่มีความสุข มันเหมือนกับตัวคุณยังไม่ทันที่จะมีพอเลย คุณก็ไปให้คนอื่น เหมือน คุณอาจจะ ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ ถ้าคุณแบบมีตังค์แค่นิดเดียวอะ แต่พอเพื่อนมาขอยืม แล้วคุณก็สงสารเพื่อน คุณก็ให้เพื่อนไป แล้วสุดท้ายคุณก็อดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้คุณทุกข์อย่างเงี้ย คุณก็เลยแบบ มีพลังงานที่ได้เรียนรู้ว่า ถ้ายังดูแลตัวเองไม่ได้อะ ก็อย่าเพิ่งไปดูแลคนอื่น อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้นะคะ แล้วคุณก็ตระหนักมากๆเลยในตอนนี้ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่ช่วยเหลือใครนะคะ แต่หมายความว่าตัวคุณนะคะ ก็พยายามนะคะ ที่จะดูแลตัวเองให้ดี ทำตัวเองให้พร้อม ทำตัวเองให้มีความสุข ก่อนที่จะไปดูแล ก่อนที่จะไปให้กำลังใจคนอื่น อย่างเงี้ยค่ะ คุณให้ตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่คุณไม่ได้เห็นแก่ตัวนะคะ ที่คุณพยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดี เพราะคุณรู้ว่าถ้าคุณดูแลตัวเองยังไม่ได้ คุณก็ดูแลคนที่คุณรักไม่ได้ และเนี่ยค่ะ คือพลังงานณปัจจุบันของคุณนะคะ ขอย้ำนะว่าไม่ใช่พลังงานเห็นแก่ตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานที่เห็นแก่คนอื่นเหมือนกันนะคะ เนื่องจากรักคนอื่นนั่นแหละค่ะ ก็เลยต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อน พลังงานดีๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ข่าวลือที่แสนจะโดดเด่นของคุณในช่วงนี้ คืออะไรนะคะ ข่าวลือที่แสนจะโดดเด่นเลยนะตอนนี้ นึกถึงกองสองเนี่ยคือต้องพูดเรื่องนี้เลย เขาว่ากันว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เหยียบให้มิดเลยนะ <laughs> ต้องปิดนะเรื่องนี้อย่าไปบอกใคร แสนที่จะโดดเด่นโด่งดัง โอเค เขาลือกันว่าอะไร ข่าวลือที่แสนโด่งดังของคุณนะคะ ลือกันเยอะเลย เขาลือกันนะคะว่าคุณกองที่สองอ่ะ คุณกองที่สองกำลังมี สถานการณ์บางอย่างในชีวิตนะคะ ที่เหมือนกับว่าตอนนี้กำลังอยู่ในจุดของ การ นิ่ง จุดของ ปัญหาชีวิต จุดของอุปสรรคอะไรบางอย่างอะค่ะ เขาลือกันว่าคุณกองที่สองเป็นช่วงที่เหมือนกับ คุณกำลังหา ทางจัดการกับชีวิตคุณอยู่อะค่ะ มันมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องนั้นมันทำให้คุณค่อนข้างที่จะคิดมากนะ แล้วก็ปลีกตัวออกไปนะคะ จากเพื่อนๆ จากคนในสังคมนะคะ ไม่ค่อยสุงสิงกับคนอื่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยโอเค เพราะว่าตัวคุณนะคะ ดูเหมือนไม่ไว้ใจใคร การที่คุณไม่สุงสิงกับใครอะค่ะ หรือว่าปลีกตัวออกไปอะ มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจใคร เวลาคุณคุยคุณคบกับใคร หรือว่าพูดจาอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะพูดเฉพาะเรื่องที่จำเป็นนะคะ แล้วก็จะมีคำเป็นคำพูดที่ต้องการความกระจ่างแจ้งอะค่ะ ต้องเป็นเหตุเป็นผล ต้องตรรกะอะค่ะ ก็จะไม่ค่อยคุยเล่นกับใครแล้วนะคะ ไม่ค่อยคุยแบบหยอกล้อเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เขาลือกันว่าคุณจะต้องเจอกับ จะต้องเจอกับปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะมีภาระนะคะ เหมือนตำแหน่งงานเก่าที่คุณได้ทำอะค่ะ มันจบลงแล้วคุณก็ได้รับการมอบหมายงานใหม่นะคะ ซึ่งงานใหม่ความรับผิดชอบใหม่ของคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่คุณเองอะจะไว้ใจใครมากไม่ได้ จะเปิดเผยมากไม่ได้ หรือจะวางตัวแบบเมื่อก่อนไม่ได้ เล่นๆสนุกสนุกหยอกล้อนะคะ แบบเดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่าคุณอยู่ในจุดที่เปลี่ยนไปนะคะ คุณอยู่ในจุดของการเป็นคิงไม้อะนะคะ คุณอาจจะได้รับการโปรโมทนะคะ ให้รับผิดชอบงานที่สูงขึ้นยากขึ้น หรือว่างานที่มีความสำคัญมากๆอะค่ะ แล้วก็ต้องรักษาเป็นความลับอย่างเงี้ยค่ะ หรือคุณอาจจะถูกเลื่อนเป็นหัวหน้านะคะ หรือว่าคุณจะต้องทำอะไรบางอย่างที่แบบคุณรู้ว่ายิ่งคนรู้น้อยยิ่งดี ยิ่งไว้ใจใครได้น้อยยิ่งดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอีกกรณีหนึ่งที่หนักๆเลยอาจเป็นไปได้นะคะว่าช่วงที่ผ่านมาคุณเจอกับคนที่เขาทรยศหักหลัง คุณเจอกับความสัมพันธ์แย่ๆ มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณไม่กล้าที่จะเชื่อใจหรือไว้ใจใครได้อีกเลยนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับ trust issue นะ สามารถเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะ เรื่องการงาน เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ได้ทุกแบบเลยนะคะ ที่มันสอดคล้องกับชีวิตของคุณนะคะ แล้วพอความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ มันจบลงมันทำให้คุณมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความไว้วางใจใครนะคะ trust issue นี่คือแบบมันเป็นปัญหาหลักของคุณ คุณไม่เชื่อใจใครได้อีก แล้วคุณก็จะคิดมากๆนะคะ ดังนั้นเราไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะพูดอะไรนะคะ คุณจะใช้ความคิด คุณจะใช้สติ คุณจะไตร่ตรองพินิจพิเคราะห์นะคะ แล้วก็จะไม่ให้ใครก็ตามอะค่ะ เข้ามารู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำ เกี่ยวกับตัวตนของคุณที่คุณเป็น เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ข่าวลือของคุณก็คือ คุณไม่เอาใครแล้วในช่วงนี้นะ <laughs> คุณไม่เอาใครแล้ว คุณไม่ไว้ใจใครแล้ว คุณทำทุกอย่างได้ตัวของคุณเองอะค่ะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณก็ใส่ใจเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับตัวคุณ แล้วก็คนที่คุณรักเท่านั้นเอง คุณไม่ไว้ใจใครง่ายๆแล้วในตอนนี้นะคะ ก็เป็นข่าวลือที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังเลยนะคะ มันทำให้ใครๆนะคะ ที่ได้ยินเรื่องคุณเขาอาจจะแบบไม่ค่อยกล้านะ <laughs> ที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณหรือเล่นกับคุณหยอกๆกับคุณนะคะ แต่มันก็เป็น เฟยมองว่ามันเป็นเรื่องที่คุณต้องการอยู่แล้วนะเนี่ย นะคะ มันเป็นเรื่องที่คุณเองก็คิดไว้ว่าอยากจะเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าคุณบอกว่าคุณจะต้องแบบรักตัวเองก่อนไปรักคนอื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวลือที่แบบกำลังโด่งดังเป็นกระแสเกี่ยวกับตัวคุณในตอนนี้นะคะ ท่านที่เลือกการ์ดใบที่2ค่ะ ต่อกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่3ก็คือการ์ดใบนี้นะ ตัวคุณเองในตอนนี้นะคะ คุณแทบจะ ไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่คนอื่นบอก ไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น คุณจะเชื่อเซนส์ของคุณนะคะ คุณจะเชื่อ intuition ของคุณ คุณจะเชื่อเซนส์ เชื่อจิตวิญญาณ เชื่ออะไรก็ตามอะค่ะ ที่มันสะกิดใจคุณน่ะ นะคะ คุณอาจจะมีบทเรียนนะคะ เกี่ยวกับการที่ใช้ตรรกะนำทางมากไป ใช้เหตุผลมากไป แล้วสุดท้ายอะ มันก็เป็นการหลอก แล้วคุณก็มารู้ว่า จริงๆแล้วก่อนหน้านั้น คุณมีสัญญาณเตือนนะคะ สัญชาตญาณเตือน เซนส์คุณเตือนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคุณแล้ว แต่ว่าคุณไม่เชื่อ ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ คุณเชื่อแล้วก็คุณจะใช้สัญชาตญาณของคุณนะคะ เป็นเข็มทิศนำทางคุณนะคะ เพราะว่า คุณนะคะ เข้าใจแล้วว่าชีวิตของคุณนะคะ ตัวตนของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ แล้วท่านนะคะ ก็จะคอยบอกคุณ คอยเตือนคุณนะคะ ไกด์คุณนำทางคุณให้คุณไปในทางที่ดีอะค่ะ ซึ่งอาจจะมีประสบการณ์แบบนี้หลายต่อหลายครั้งมากๆนะคะ จนถึงตอนนี้คุณก็เลยมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน หรืออะไรก็ตามอะค่ะ ที่มันเป็นเซนส์ทั่วไปที่ไม่ใช่เซนส์ทางจิตวิญญาณน่ะ บางทีมันก็อาจจะพลาดได้ แล้วก็สิ่งที่น่าเชื่อที่สุดนะคะ ก็คือเซนส์ที่มันเป็นในเรื่องของจิตใจเป็นสัมผัสที่6นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วในตอนนี้ข่าวลือนะคะที่แสนจะโด่งดัง เกี่ยวกับ ท่านที่เลือกการไปที่3คืออะไรในช่วงนี้ค่ะ มีข่าวลืออะไรนะที่แสนจะแบบว่า โด่งดังเป็นกระแสมากเลยนะ พูดชื่อกอง3มานี่ต้องนึกถึงเรื่องนี้เลยนะคะ เหยียบไว้ให้แซดเลยนะคะ อือหือ ก็เป็นพลังงานที่แบบไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่คุณทำไมคุณถึงจะต้องปิดหูปิดตาแล้วก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับคนอื่นนะคะ มันเป็นเพราะว่าในที่ที่คุณอยู่อะค่ะ สังคมของคุณน่ะเขาลือกันนะคะว่าตัวคุณน่ะผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคมาได้แล้วนะ แต่ว่าเมื่อก่อนนะมี ข่าวลือเยอะแยะมากมายนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ย เกี่ยวกับ กองที่3ที่ พยายามที่จะ ทำอะไรบางอย่างแล้ว มันพลาดไป มันไม่ถูกต้อง มันล้มเหลวนะคะ สิ่งที่กอง3อ่ะจะทำในอดีตอ่ะ มันไม่สำเร็จ ก็พยายามมาก พยายามมากๆ แสดงออกชัดเจนมากๆ เซลฟ์มากๆ แต่ว่ามันพลาดไป ในตอนนั้นนะคะ ข่าวลือเยอะมาก ลือกันให้แซด กอง3เฟลแล้วนะ มีชีวิตที่แบบแย่มากเลย แต่ว่าพอเวลาผ่านไปตอนนี้เหมือนกับว่า กอง3ก็แบบไม่สนใจใครแล้วนะคะ ไม่สนใจใครแล้ว ตอนนี้เหมือนกับมุ่งหน้ามุ่งตานะคะ ที่จะ สร้างอนาคตตัวเองใหม่นะคะ ไม่ค่อยสนใจใครแล้ว แล้วก็ พยายามที่จะอยู่กับตัวเองคนเดียว สร้างโอกาสให้ตัวเอง ทำงานทำเงินนะคะ บางครั้งก็จะเห็นกองสามเหมือนกับพยายามเข้าหาคนนั้นคนนี้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับคนที่มีอำนาจ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนกองสามเคยพังมาแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนกับตั้งหลักได้แล้ว นะคะ มีเป้าหมาย แต่เป้าหมายก็คือการเข้าไปตีสนิท ไปทำดีกับคนที่มีอำนาจ ไปทำตัวน่ารักน่ารักใส่เขานะคะ จริงๆแล้วก็เพื่อที่จะอยากจะขอโอกาสนะคะ อารมณ์เหมือนกับว่าไต่เต้า อันนี้นะคะ สถานการณ์ที่เขาพูดนะ ตั้งหลักได้แล้วตอนนี้ เอาใหม่ ข่าวลือพวกนั้นฝ่ามาได้แล้ว ตอนนี้มีข่าวลือใหม่ ไต่เต้าจะเธอนะคะ เนี่ย ถอนหายใจด้วยเลยนะคะ ข่าวลืออันเก่านะคะ เพิ่งผ่านไปข่าวลือใหม่สำหรับคุณกองสามนะ เป็นอะไรที่แบบ เนี่ยแหละค่ะ โด่งดัง แสดงว่าคุณกองสามจะต้องเป็นคนที่อยู่ในจุดสนใจนะคะ มีไพ่ The Strength ขึ้นนะคะ เป็นคนที่แบบ บุคลิกดี คุณอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี บุคลิกดีนะคะ โปรไฟล์ดีก็ได้นะคะ เพราะว่าคนที่ถูกข่าวลือในลักษณะของการพยายามไต่เต้าเนี่ย สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่บุคลิกรูปร่างหน้าตาดีกว่าคนทั่วไปในสังคมของคุณนะคะ คุณจะต้องโดดเด่นในเรื่องนี้มากๆ มันก็เลยทำให้คนเขาอะค่ะ เอาคุณไปลือ ในเชิงของการ พยายามที่จะหว่านเสน่ห์หรือโปรยเสน่ห์ให้คนที่มีอำนาจเหนือกว่ามาหลงเชื่อหลงรักอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ข่าวลือของคุณนะคะ ในช่วงเนี้ยเฟยอ่านให้ตรงๆเลยนะคะ อ่านเป็นสถานการณ์นะ ไม่ได้อ่านเป็นความรู้สึกอะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นข่าวลือที่โด่งดังมากเกี่ยวกับคุณตอนนี้นะคะ ก็คือคุณกำลังพยายามที่จะ ไต่เต้าความสำเร็จ ด้วยการใช้เสน่ห์ของคุณในการหว่านให้กับผู้ที่มีอำนาจ เหนือกว่า เพื่อเขาจะได้ให้โอกาสคุณ support คุณนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ มีการเอาเรื่องเก่ามาพูดนะคะ แล้วก็เสริมไปด้วยเรื่องใหม่นะคะ ที่ค่อนข้างจะ เป็นเรื่องที่แบบมันก็ต้องโด่งดังเนาะ เรื่องแบบนี้ใครๆก็ชอบพูดนะคะ ยังไงก็ตามพลังงานของคุณนะคะ จากการ์ดใบที่คุณเลือกเนี่ย คุณปิดหูปิดตาไม่สนใจอะดีแล้วนะคะ ทำในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นต่อไปนะคะ เฟยเชื่อว่าคุณนะคะ เชื่อว่าการทำงานของคุณหรือว่าความสำเร็จของคุณนะคะ มันไม่ได้ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่คุณไปแคร์ว่าใครจะ support ใครจะนินทาหรือใครจะพูดอะไร เชื่อมั่นในความดีงามของตัวเองนะคะ เฟย์เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่ 3 ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ pick a card ของเราวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ ถ้าชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ